สวัสดีครับ วันนี้ ผมสิพามาใส่เบ็ดครับนี่ หาแนวกินเลี้ยงเนาะมันนี่เนาะ กับนี่ยังครับนี่บีเบ็ดแล้วก็เนี่ยกับเป็นหัวอาหารครับนี่ นี่เป็นหัวอาหารปลานี่แหละครับ มาพี่น้องมา หากินเลี้ยงก่อนมัน นั่งใส่อยู่ใส่ฟังสานี่แหละครับนี่ หากินแบบง่ายๆเลยครับ ปักเบ็ดไว้ อืม อ่า เดี๋ยวปลามันจะมาวนกินครับ โอเคครับ อืม ใส่บวไก่หรอครับนี่ใส่ใกล้ๆนี่แหละครับ บ่ต้องย่างไกลนั่นได้แล้วครับนี่ รุดแล้วบ่ โอ้ยรุดตัวนี้ ไม่ น่ะน่ะน่ะ อืมอืม ติดปวดปวดได้แล้วครับนี่เออ เห็นแนวกินแรกแล้ว โอเค ในสองตัวแล้วพี่น้องแป๊บเดียว บ่ทันถึงนาที โอเค เอาไหม ได้หลายเขาก็เอาไปขายครับ กันได้น้อยก็เอาไปตะกิน เอาว่าเป็นได้อีกแล้วบ่นี่ นั่น โอ้ ปุดปุดน้ำทันบ่น้อยไม่น้องพี่น้องเลย อืม การพูดแล้ว
เอาหัวอาหารเกาะ
เกาะกับเบ็ดครับ นี่ เดี๋ยวก็ไปเลยครับ มันก็อยากเสียบยางแน่โยหัวอาหารมันเม็ดหน่อย โอเค
มาลุ้นกัน
ลุ้นกันว่าสิได้พ่อลูกบอกมันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว
<laughs> ปอนลงปึ๊บติดปั๊บ
ปอนลงปุ๊บติดปั๊บเลยครับนี่พี่น้องบ่ได้ใส่พ่อนี่แหละใส่หลังเดียวนี่แหละครับนี่เบ็ดอันเดียวนี่แหละนี่
<laughs> อุปกรณ์มีหลังเดียว
มี เอามาหลายอยู่แต่ว่าทางได้ใส่หลังเดียวนี่
อืม เอาเอาเอาป้าเลนออก อืม ปลาเด้พี่น้อง
อืม
เนี่ย
เอาไว้ก่อน ไปละ นี่เอา อย่าพึ่งลง ให้หลายๆหลัง ให้มันหยาดกัน
น้ำมันเลิกเนาะมันก็หว่านบ่ได้
น้ำมันลึกมันวานบ่ได้ครับ
น้ำมันเลิกมันหว่านบ่ได้นะจ๊ะน้ำเลิกเลิกนี่
หกเมตรครับบ่อนี่
มันหว่านบ่ได้หกเมตร หว่านหว่านลงไปจั่งซี้แหมันก็บ่ทันปลาแหมจ้ะ แล้วเบิ่งฝนกลุ่มมาแล้วพี่น้องเบิ่งปุ๊
วันนี้ก็ตกเสมอ
ตกซุมื้อ อันนั้นก็บ่อนอาหารปลาเด้นั่นเขียวๆอยู่นั่นจ้ะ
อาหารแบบง่ายๆธรรมชาติ
อาหารแบบง่ายๆปลาก็สมบูรณ์สมบูรณ์ ปลาบ่ค่อยได้เลี้ยงดอกจ้ะแต่ว่าหั้นปลามันเคยกินหัวอาหารแน่นำแหน่
มาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันเบิ่ง
ลุ้นกันอีกอ่าอีกเงือกหนึ่ง
เอา เอา
อ่า
ได้บ่ ใส่ปึ๊บติดปั๊บบ่
บ่
บ่ค่อยได้เลี้ยงหัวอาหารเดะแต่ว่าปลามันเคยกินหัวอาหารสมัยแต่กี้มันก็เลยจำได้
ฮึฮึฮึ อ่าตัวนี้รุด
ปลามันเคยกินหัวอาหารสิแหมจ้ะสมัยแต่ก่อนก็ได้เลี้ยงอยู่แล้วเนาะ หลังจากหันมาก็คือห่างไปเลยนะเราบ่ได้เลี้ยงเลยจั่งซี้นะจ้ะ
โต๊ะ
พู้น ติดแล้วจ้ะ
ติดอีกแล้ว
บ่ทนปลดดอกพี่น้อง ปลาอุ้ยนะจ้ะปลาบิ๊กอุ้ยบิ๊กอุ้ยแต่เดี๋ยวนี้เป็นปลานาแล้วแหละ กลายเป็นปลานาไปหมดแล้วจ้ะ นี่มันมันเป็นปลานาไปแล้วเพราะว่าบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารโดนแรงจั่งซี้แหมจ้ะ
ตั้งแต่ฝนตกมาพุ่นแล้วครับบ่ได้เลี้ยงเลย
ตั้งแต่หว่านข้าวพู้นแล้ววะ
อืมตะบันเขา
ก็ว่ามันใหญ่ก็เลยปล่อยแบบบ่ต้องเลี้ยงจั่งซี้แหมจ้ะก็กลายเป็นปลานา พอได้อยู่ได้กินอยู่เดะค่ะ ก็เฮ็ดเลี้ยงถ้าเราสาใหญ่เราก็ต้องใช้วิธีนี้ล่ะจ้ะ พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างมันก็ได้เด้อ ถ้าได้เบิ่งคลิปของจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ
เอาอีกเลยครับนี่
บ่ทนปลดดอกจ้ะนั่งปลดอยู่นี่หมดคืน
เอาอีกละ
เอาแต่พอกินก็เมื่อ
หาได้ขาย อืม
ตัวบ่ใหญ่ก็ปล่อยลงคืนคือเก่าแหละ
อืม ปลดก่อน
ก็ ต้องเบิ่งตัวปลาอีกเนาะจ้ะ
โอ้ถือเบ็ดมาสิบหลังได้ใส่อยู่หลังสองหลังตัวนี้
พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะแต่เราเลี้ยงไว้เรา มันสามันใหญ่เนาะจ้ะมันเอาบ่ได้ก็ใส่เบ็ดเอาจั่งซี้นะจ้ะ เหยื่อก็เหยื่อหัวอาหารนี่ล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะชีวิตบ้านนอกเรานะคะจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆเนาะจ้ะ ชีวิตบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะสิอิหยังอันใดพอหากินได้อันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหมจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ บ่อนี่มีปลาบึกอยู่บักหลายเด้จ้ะนี่ ปลาบึกปลาอ่าตะเพียน แล้วก็ปลาดุกเนาะจ้ะเลี้ยงซำมะปีซำมะปุยนะคะมีทุก มีทุกปลาเนาะจ้ะ อ่าก็ได้กินตลอด หมดปีหมดชาติเด้พี่น้องบ่เคยได้ซื้อกับข้าวในส่วนของปลานี่บ่ได้ซื้อเลยเนาะ
บ่บ่
บ่ได้ซื้อเลยเนาะจ้ะปลานี่บ่ได้ซื้อ
ปลานี่
เฮาก็เวลามื้อใดเฮาบ่มีกินเนาะเฮาบ่มีกับข้าวเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไปนี่เฮาก็ จัดการเอือบเนาะบางเทื่อก็ป่นต้มป่นต้มเหลือหั้นก็หมักทอด เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะปลาดุกเนื้อปลาดุกนี่มันบ่แม่นปลาดุกอันนี้เดะจ้ะ มันเป็นปลานาแล้วเดะจ้ะพี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อ มันเป็นปลานาล่ะจ้ะเดี๋ยวสิให้กล้องเบิ่งชัดๆนี่แน่จ้ะ อันนี้เป็นปลานาไปหมดแล้วจ้ะบ่แม่นปลาเลี้ยง อันนี้ก็
แล้ว
พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะเนาะนี่อ่า
อ่า
หากินมันๆ หากินในหม้อปลาแดกพี่น้องเพิ่นว่า
อืม
ก็บ่เป็นหยังค่ะหม้อหยังก็สร้างมันให้แต่มันมีกิน อืม
พ่อบ่ได้ซื้อเขา
พอบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะ มา เบิกเอาเบิกเอาจั่งซี้แหมจ้ะ ก็ถ้าสิเอาขายมันก็ได้อยู่แต่ว่าเราก็ ให้แต่มันพอกินน่ะเนาะเหลือกินเราก็ขายไปจั่งซี้แหม จ้ะ ถ้ามันเอาง่ายจั่งซี้ก็สิได้เอามาเลี้ยงอีกอยู่ดอกจ้ะสิเอาได้เอามาลงอีกอยู่ แต่ว่าให้มันห่างฝนก่อนเนาะค่อยเอามาลง ฝนมันห่างก่อนตอนนี้มันเอาลงบ่ได้
ครับ ลงบ่ได้ดอกไปตรงนี้
อืมต้องห่างห่างฝนก่อน ถึงว่าเอาตัวน้อยมาลงมันก็บ่กินกันหมดดอกจ้ะเพราะว่ามันน้ำมันขุ่นสระมันใหญ่
ขามันกวาง
สระมันกว้าง นี่ล่ะเนาะพี่น้อง ถ้าคิดว่ามันคลิปนี้มี อ่าสาระหรือว่าพี่น้องอยากไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อ อยากไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดไปเลี้ยงอยู่ไร่อยู่นาเนาะแต่ว่าถ้าเลี้ยงไกลคนเขาก็สิว่าเอาไปหมดล่ะตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าเราดูแลดีแน่เลยบ่มีไผมาขโมยปานใดเนาะจ้ะ ถ้าแม่นจั่งผู้จั่งหนึ่งเขาก็ลักไปหมดจั่งซี้แหมจ้ะ พอดีเราก็ดูแลดีแหน่จั่งซี้นะจ้ะก็เลยมันก็เหลือ คือเขาสิมาเอาแหน่ก็บ่จักดอกจ้ะ <laughs> มันอยู่อันนี้เนาะเราก็บ่รู้เนาะบัดยามหลับยามนอนเนาะจ้ะ อันนี้
กดจังห้อง
คันคนรังแกกันมันก็บ่เป็นตารังแกดอกเขาเฮ็ดยากลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะยามแลงๆหากินแลงเนาะจ้ะหากินมันหมานหม้อแบตก็ใส่หัวมาอยู่เด้จ้ะนี่แต่ว่าสิบ่ได้เงี่ยงดอกนี่ เพราะว่ามันได้ปลาก่อนล่ะ
ได้ก็เป็นแหละ
น่ะ มันได้ปลาไปเบิดแล้วสิบ่ได้เงี่ยงดอกบัดนี้ นี่ปลานี่พี่น้อง ถือว่าเรา เอ่อ พาพี่น้องมาเที่ยวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเที่ยวโคกหนองนายามกะแลงเนาะจ้ะ แนมเบิ่งฝนเบิ่งเด้อพี่น้องพู้น พู้นพู้นพู้นฝนกำลังสิมาอีก ตกบ่เซาบ่เหือดจักเทื่อเดะจ้ะ
ตกทุกมือเลยฝน
ตกซุมื้อซุวันเลยจ้ะ ม่วนบ่จ๊ะพี่น้องม่วนบ่ มาเบิ่งพ่อใหญ่นานตกปลาม่วนบ่ อันนี้พ่อใหญ่นานเลาตกปลาแล้ว เลานางบ่ได้ไปไสดอกจ้ะ นั่งตกปลา อันใดมันเฮ็ดให้เราสบายใจเนาะพี่น้องมาตกปลาก็ม่วนไปเดะ เออ มันก็สบายใจไปคือกันได้เห็นปลาติดเบ็ดเนาะ ก็ม่วนฮ่อนฮ่อนไปคือกันจั่งซี้นะจ้ะ ปลดก็บ่ยากเดะเบ็ดเนาะ
อืม
ตะตวนตะแกรง ปลาก็เลี้ยงไว้หลายอยู่แต่ว่าชุดน้อยบ่รู้ว่าสิใหญ่ส่ำใด ปีกายก็เอามาปล่อยตั้งสองพันกว่าโตเดะชุดน้อยน้อย ชุดรุ่นเอามาล่าสุดนั่นนะ สิได้ไปหาปลามาใส่สาไว้บ่ให้มันขาดมันเขินดอกจ้ะ เพราะว่าเราสามารถยอมกินได้เนาะจ้ะ ของไว้ในน้ำแหม แต่ว่าคันปลาหมู่แต่เรานี่คันมัน คันมันสมบูรณ์นะจ้ะ คันสาเรามันหอมเนาะ มันบ่ไปไสดอกจ้ะ คันสาหอมสาสมบูรณ์เนาะ
สะสมบูรณ์
เออ สาเราสมบูรณ์จั่งซี้แหมจ้ะพู้นอาหารปลาก็มี
สระน้ำลึก สระน้ำลึกนี่ปลาสิบ่ค่อยหนี
เออ มันก็สิต้องการอยู่ให้มันพ้นหน้าแล้งของเขาคือกันล่ะเนาะ คือคนล่ะเนาะจ้ะ อันใดอาหารสมบูรณ์ก็มักสิไปอยู่อาศัยจั่งซี้แหมจ้ะ นี่เบิ่งโตปลาเด้อจ้ะ นั่นมันก็สิมีลอยลงแลงลงแลงอยู่จั่งซี้นะจ้ะ นี่เขาก็สิลอยมาหา เราก็พอเห็นอยู่ดอกจ้ะ ได้ส่ำนี้ก็พอได้กินเดะพี่น้อง ถ้าสิเอาจักสองกิโลก็ได้อยู่จั่งซี้นะจ้ะ
มืดแล้ว
มืดแล้วเนาะ จั่งใดก็ขอฝากช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆไว้นำแหน่เด้อจ้า เอื้อยนิถาจันสุวรรณกับพ่อใหญ่ชำนาญการช่างเนาะจ้ะเนาะ หากินตามประสาดอกจ้า หากินตามพื้นบ้านเนาะจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ใส่เบ็ดเนาะจ้ะเนาะ ใส่เบ็ดเอาปลาไปเมื่อกินแลงเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ